บัดนี้เป็นครั้งที่สิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายฉัตรชัย พงษ์เขต ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช และหลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสังฆโมคทัง สังเคกาเมตรูเปคิริสิขะระตะเตจันตะลิเข วิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตรุวนะคะหะเนเขหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชะระทะระวิสเม ยักขะคันทัพพนาคาตินตันตาสันติเกยังมุนิวะระจะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนะกาโลอายัมพพันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัจยัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัจยัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัจยัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติยาธิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพะปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตโพธิ มุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มุ มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุ สัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถ สุขายะสัพพะปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหนตุ สัพพุ ปา สัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหารติกปิละ วัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัจจิงปัญจมัตหิทิหุกาเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยวิเยนะสันนิปติตาโหนติภควัตตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อะทะโขจตุนัน สุทาวาสกายกานังเทวนางเอตทะโหสิ อะยังโขสักวาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัจจิงปัญจ มัตหิภิกขุสัตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยวิเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะ เมยานะ อุปสังกะพิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถา ภาเชยามติ อัตโขตาเทวตาเชยะทาปินามะภะละวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาพาหัง สัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวา เส สุทาวาเสสุเทเวสุ อันตะละหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตานังภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอันทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสาริเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปะวะ นัสมิงมหา เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะ อิมังธัมมะสะมะยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสังคันติ อัตโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังคบาสิ ตัตระภิกขโว สมาทะหังสุ ติตังอะโน อัตตโน อุชุกะมะกะสุ สาระทีวะ เนตานิคะ เหตวาอินริยานิรักขันติ บันทิตาติ อัตโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังคภาสิ เชตวาคีรังเชตวาปาลิคังอินทคีรังโอหัจจะมะ เมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติ อัตโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังคภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต คะมิสสันติอุปายะภูมิงปะ ปะหายะมนุสังเทหังเทวกายัง ภูริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เชยา เยยุเยนะภิกขเวทัสสะ สุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอาเหสุงอาทีตามันทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อาเหสุงเชยะทาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคะ ตะมันทนังอรหันโตสัมมาสัม สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเชย ยะทาปิไมหังเอตาละหิยะ จิกขิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตายิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิ สามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะ สาธุกัง มะนะ สิ กะโรทะ ภา ภาสิ สามิติ เอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสูงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมะนุ กัสสมิ ยัตถาภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพลัง ปะหิตัตตาสมาหิตา ปุ ถูสีหาวะ สัลลีนาโลมะสังหาสังหังสาภิสัมพุโน โอทะ โอทาตะมะนะ สาสุทธาวิปะสันนะมะ นาวิลาวิยโย ปัญจสเตจตวา วเนกัปปิลวัฏเวตโตอมตยิสตาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปะเตเตสัมปา ตุละหุนัง อะมะนุสานะ ทัสนังอัปเปเกสะตะมัทธังขุง สหัสสังอาถะสัตตลิงสตังเอเกสหัสานังอะมนุสานะมัทธังขุงอัปเปเกนันตะมัทธังขุงทิสาสภา มุดาอาหุงตัญจะสัพพังอภิยยะวะวะกิวายจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิ กันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตต อภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตยิสมิ คิลาหิอนุ ภุพัสโส สัตตะสหัสสาวะยัคคาคุมมากัปปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวานวัตโตยสัสสิโน โมทะมานาภิกขมุมภิกขนังสัมปติงวนัง จะสหัสสาเหมะวัตตายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวัตโตยสัสสิโน โมทะ มานาภิกขมุมภิกขนังสัมปติงวนัง สาตาคีลา ติสหัส สายัคคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวัตโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกขมุมภิกขนังสัมปติงวนัง อิเจเตโสละสะสหัสสายัคคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวัตโตยสัสสิโน โมทะมานาภิกขมุมภิกขนังสัมปติงวนัง เวสสามินตา ปัญจสตายัคคานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวัตโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกขมุมภิกขนังสัมปติงวนังกุมพิโรราช ขะ หิโกเวบุตรสะนิเวสนัง วิยโยนัง สะตะสัส สะหัสสังยัคขานัง ปะยิรู ปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปะกะสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชารัตทัตตะรัตโสปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตปิตสะมหาโวอินทนามหามหาภาลาอิทิมโตยุติมโตวนัมโตยสัสสิโน โมทะมานาภิกมุภิกนังสัมพิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณ โหตัปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะมหาโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันธรรมโตยสัสสิโนโมทะนามาภิกมุภิกนังสัมพิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรุณปักโขปสาสติ คานัง นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสบุตตปิตะ ตัสสะมหะโวอินทะนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันธรรมโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกมุภิกนังสัมพิติงวนัง อุตตรัจจทิสังราชากูเวโรตปัสสะสติ ยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสบุตตปิตสะมหาโว อินท นามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันธรรมโตยสัสสิโน โมทะมานาภิกมุภิกนังสัมพิติงวนัง ปุริมะทิสังรัตทัตตะรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรุณปโขคูเวโรปะ อุตตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา เตสังมายาวิโนทาสา อาคูปัญจสิกาสัทธายามา ยามาวิโนทาสาอาคูวันนนิกาสทา มายากุเวนทุเวนเกนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามเสโถจะกินนุคันตุนิคันตุจะ ปะ นาโถ โอปะมัญโยจะเวเทวสุโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพนโรราชานะ ชะ โนสะโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสาเตเตจันเยจาราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทะมานาภิกมุภิกนังสัมพิติงวนัง อะทาคูนาภสานาคาเวสาลาสห ตัชชกา กัมภะ รัสสะตะลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตะรัฏฐาจะ อา อากูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหาน มหานาโคโสภคะสมิติงวนังนะเยนาคะราเชสหสาหะรันติทิพาทิชาปคิ วิสุทธจักขุเว หายสาเตวนะ มัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะ นามัง อภยันตถานาคราชา นะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิ อุปหะยันตา นาคาสุปันนาสริมะตา กังสุ พุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทัง อสุราสิตาภาตะโล วาสวัตเตเตอิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตทิสัสสิโนกาลกัญชามหาพุทธมาอสุรา ทานะเวคัสสาเวปะจิตติสุจิตติจะ ปะหาลาโท มะเอ้ยนะมุติ สห สะ ทัจจะ พะลิปุตานังสพเพเวโรจะมามกา สันในหิตวาพะลิงเสนังลาหุพัทธะ มุปาคมุงสมา โยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสเพ อนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกโมภิกขนังเสพิติงวนัง เวคูจะเทวาทะเลจะอะสะมาจะเท ทูเวยมาจันทัสสูปานิสาเทวา จันทมาคูบุรคิตาสุริยัสสูป นิสาเทวาสุริย มาคูปุรคิตานักขตานิ ปุรคิตวาอาคูมันทะวะลา หกา วะสูนังวาสโวเสโถ สักโคปาคะวุรินทโททะเสเตทัสทากายาสเปนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสัสสิโน โมทามานาภิกขมุภิกขนังสัมปิติงวนัง อะทาคูสหคูเทวาชะละมัคขิสิขาลิวะ อะริทกาจะโรชาจะอุมมา ภุพนิพา สิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสูเลยะรุจิราอาคูอาคู วา สิวะเนสิโน ทัสเสเตทัสตากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวโตยัสสสิโนโมทามานาภิกขมุภิกขนังสัพพิติงวะนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุ สุตตมา คิทธาทิ คิทธาปทูสิกา อาคูอาคูมโนปทูสิกา อะทาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวา ยัสสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพ นานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวโตยัสสสิโนโมทะมานาภิกขมุภิกขุนังสัมปิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวขนะสาสหะ โอทา ตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สถามัตตาหาระขชามิสกาจะยสสิโน ทนะ ยังอาคาปัสชุนโนโท ทิ สาอภิวัสติ ทะเสเตทะตถากายาสเพนานันตวันนิโน นามันตะวันนิโนอิ อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวโตยัสสิโนโมทะมานาภิกขมุภิกขุนังสัมปิติงวนัง ภิกขุนัง เขมิยาสุสิตายามา กันทกาจะยสสิโน สัมพิต กาลามะเสฏาโชตินามาจะอาสวา ทะ เสเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนโตยัสสิโน โมทะมานาภิกขมุภิกขุนังสัมปิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานันตวันนิโน นามันวะเยวะอาคันชุงเยจันเย สะ สะทิสาสหะปวุทธชาติมังคิลังโอคะติน นะ มะนาสวังทัก เค โมคะตะลังนาคังจันทังวะ อสิตาตัง ติตัง สุพัมมาปาละมันโตจะบุตตาอิทธิมะโตสหสันนังกุมาโรตตินโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสสะพัมมะโลกานังมหาพรัมมะพิตินทติ อุปาปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสลาอาคูปัจเจกวัสส วัสส วัตติโนเต สัญ จะ มัชฌโตอาคาปาลิโตปาริวาริโตเตจะสัพเพ อภิ กันกันเตสินเทเทเวสปัมมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอทะ คันหะทะพันธะราเคนะพันธะ มัทุโวสมันตาปาริวาเรทะ มาโวมุนจินทะโกจินังอิติตัทธะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตาละมาหัจจะ สะลังกตวานะเพระวัง ยา ยะถาปาวุสโกเมโขธนะยันโตสาวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัติ สังคุตโธอาสายังวะเส ตัญจะสัพพังอภิยายะ วะวะ กิตวานะจักขุมาตโตมาตยิสทาสาวเกสาสเนนเต มาละเสนาอภิกันตาสินเทเท เตวิชานาทะภิกขโว เตจะอาตัปปะมักกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาลาเคหิ ปักขมุงเนสังโลมัมปิอัชยุงสัพเพวิชิต สังคามา หยาตีตายสัสสิโนโมทันติสห ภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ